อ่ะ คุณวรภาลองชิมนี่ดูนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณสุรางทำอาหารทั้งหมดนี่เองคนเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะฉันทำเองค่ะพวกพริกแกงอะไรเนี่ยก็โขลกเองหมดนะคะเป็นสูตรชาววังเลยนะคะ
อ๋อ เก่งจังเลยค่ะนี่ไม่ใช่เก่งแค่เรื่องอาหารอย่างเดียวใช่ไหมคะเรื่องขนมก็เก่งด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ยก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอกค่ะอาศัยว่าทำมานานมากกว่า
นี่กานะเคยเล่าให้ฟังค่ะว่าคุณสุรางเคยทำอาหารทำขนมไปออกงานของสถานทูตด้วย
ใช่ครับ แต่นั่นก็หลายปีมาแล้วนะครับ
เหรอจ๊ะแล้วตอนนี้ยังทำส่งขายที่ไหนอยู่หรือเปล่า
ทำสิครับ ก็ทำส่งร้านทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ส่งร้านกาแฟที่นิกาทำงานอยู่ด้วยนะครับ
อ้าวเหรอแม่นิกานี่ไม่เห็นเล่าเรื่องนี้ให้แม่ฟังบ้างเลย
แม่ก็เจอพี่สัตยาทีไรอ่ะพี่เขาก็วิ่งวุ่นอยู่แต่เรื่องบ้านเราจะเวลาไหนไปเล่าเหรอจ๊ะแม่
<laughs> เออจริงด้วยเนอะ สัตยามาบ้านเราดีไรเนี่ยก็มาช่วยแก้ปัญหาแก้ไขบ้านเราหลายครั้งหลายทีแล้ว
เหรอคะ ตอนไหนบ้างเหรอคะ
เออก็มีตอนที่เจ้าหนี้มาทวงหนี้นะคะแล้วก็จะทำร้ายพวกเราสัตยาก็มาช่วยไว้ทันแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เจ้าทินน้องชายเวนิกาเนี่ยแหละค่ะโอ้ยเจ้านั่นก็แสบซวงจริงๆเตือนเท่าไหร่ก็ไม่เชื่อฟังแต่สัตยาเนี่ยแหละค่ะมาช่วยตักเตือนอบรมสั่งสอนช่วยเหลือหลายอย่างจนตอนนี้เจ้าทินน่ะดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ขอบใจสัตยานะ
ไม่เป็นไรเลยครับ
แอบไปทำตัวเป็นฮีโร่ไว้เนี่ย ไม่บอกแม่บ้างเลยนะ
แม่ครับ
คุณสุรางนี่เก่งจริงๆเลยนะคะ เลี้ยงสัตยาคนเดียวลำพัง แถมสัตยาเนี่ยเป็นคนใฝ่ดีเป็นที่พึ่งของคนอื่นได้ น่าภาคภูมิใจจริงๆค่ะ
ไม่หรอกค่ะ คุณวรภาต่างหากล่ะคะที่เก่งมีลูกตั้งสองคนเนี่ยยังส่งเสียได้ถึงขนาดนี้
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็ลำบากพอสมควรค่ะ ตั้งแต่พ่อของเด็กๆเสียไปเนี่ยนะคะ ฉันก็ต้องรับจ้างเย็บผ้า รับจ้างทำงานสารพัด โชคดีค่ะที่เด็กๆเขาใฝ่ดีรักดีถึงได้มีวันนี้ได้
จริงค่ะ สำหรับแม่คนนึงนะคะคงไม่มีอะไรโชคดีเท่ากับเราเลี้ยงเขามาแล้วเขาเป็นเด็กดี หนูเวนิกาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทานข้าวกันดีกว่าค่ะ
อ๋อค่ะค่ะทาน
อะไรครับ
โอ้ยน่าทานไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ
วันหลังเนี่ยต้องให้วินิกามาเรียนทำอาหารกับคุณวัดสุรางแล้วนะคะ
โอ้ยินดีเลยค่ะ
เอาละครับ
อ๋อขอบใจจ้าขอบใจจ้า โอ้ตายแล้วต้องอร่อย
จะกอดเธอไว้นานเท่านานด้วยความรักหมดใจที่ฉันมีจะดูแลรักนี้อย่างดี